สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้ค่ะถ่ายคลิปปลาตันโจโชว่ากินรินนะครับ ให้ดูนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าจากฟาร์มไหนนะครับ เป็นปลาโตไซนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูเพราะว่าวันนี้มีความผิดปกติที่ครีบว่ายของเขานะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เนี่ยครับเสียดายมากขาดวิ่นเลยนะครับ ถึงกระดูก ครีบว่ายเลยนะครับ ผมกักรวมกับปลาโตไซอื่นๆ ซึ่งก็เล็กๆเหมือนกันนะครับ เลี้ยงมาประมาณเกือบเดือนนะครับ พอดีเพิ่งมาสังเกตว่าเอ๊ะตัวนี้ครีบว่ายมันแปลกๆ ก็เลยตักขึ้นมาดู ปรากฏว่าอย่างที่เห็นนะครับ ครีบว่ายขาดนะครับ ไม่แน่ใจว่าถูกตัวอื่นตอดหรือเปล่านะครับ พี่ๆท่านไหนมีประสบการณ์ก็ รบกวนให้คำแนะนำด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าต่อไปเขาจะงอกขึ้นมาเหมือนเดิมไหมนะครับ ถ้าไม่งอกนี่เสียดายมากเลยนะครับ ปลาเขายังเล็กนะครับ ขนาดประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเนี่ยนะครับ ไม่ถึงยี่สิบห้าดีนะครับ ยังยังเล็กอยู่ ก็ นะครับครีบว่ายขาด นะครับ ที่เห็นเขาพลิกตัวเนื่องจากว่าผมใส่ยาสลบนะครับ ผมใส่ยาสลบให้เขา เนี่ยครับ โอ้ เสียดายมากเลยนะครับ ปลา ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ Tancho Showa นะครับ นำเข้าจากญี่ปุ่น เป็นปลาโตไซอยู่เลยนะครับ กินรินตันโจโชว่า นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะหายไหมนะครับ ก็ฝากพี่ๆที่มีประสบการณ์แชร์ ให้ฟังด้วยนะครับว่า เขาจะหายไหม รักษายังไง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ